เนี่ยวันนี้มาสนามกีฬา กับดร.นิทา สนามกีฬาราชภัฏอุดรธานี ต้องใส่หน้ากากด้วย <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู
เอาน้ำไหม กินน้ำไหม
ที่แรกเห็นในเฟซที่ไนท์เอาลงเนาะ
อ่ะเปิดน้ำมัน
นึกว่าเป็นวิไลพละนะ นึกว่าเป็นวิไลพละที่ไหนได้ ที่ราชภัฏ สร้างนานหรือยัง
ไม่รู้นานแล้วมั้งเราก็ไม่ได้สนใจ
ไปเดินค่ะ เดินรอบสนาม สักหนึ่งรอบ ถ้าได้มาออกกำลังทุกวันก็คงจะดีเนาะ ลูกสาวดร.นิทาเป็นอาจารย์สอนอยู่นี่ค่ะ ทั้งสองคนเลย ดร.นิทาเพิ่นมีลูกแฝด และลูกสาวฝาแฝด เป็นอาจารย์สอนอยู่ ราชภัฏอุดรธานีทั้งสองคน เอกปฐมวัยค่ะ ครูตุ่นก็ปฐมวัย สวต้องเดินเอา สวไม่ต้องวิ่ง <laughs> ให้เดินเอา ชวนดร.นิทามาแล้วเพื่อนไม่มา ผู้ปกครองพาลูกๆหลานๆมาทำกิจกรรมนะคะ เกี่ยวทักษะการวิ่ง โดยมีครู ที่เป็นนักกีฬาวิ่งทีมชาตินะคะ เป็นทีมชาติมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้าผู้ปกครองท่านใดสนใจเชิญได้นะคะ จะเริ่มที่
สุดยอดต้นกล้าสุดยอดเลย
17 นาฬิกาหรือ 5 โมงตอนเย็นนะคะ 5 โมงเย็น พามาได้เลยค่ะ ลูกๆหลานๆเราจะได้ห่างไกลจาก เกมจาก คอมพิวเตอร์บ้างนะคะ ให้เขาได้มาทำกิจกรรม จะได้มีเพื่อน จะได้รู้ทักษะในการวิ่ง มีครูดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ มานะคะ เด็กเขาจะได้สนุกสนาน จะได้ไม่ไปสนใจที่เกมหรือที่โทรศัพท์ ได้ฝึกทักษะ
เยี่ยม
ใครอยู่ใกล้ๆ ราชภัฏอุดรหรือในตัวจังหวัดอุดรธานีก็มาได้นะคะ มาได้เลยค่ะ เชิญเลยนะคะ
เก่งมาก พี่ซันก็เก่ง อึ๊บโอ้ยต้นกล้าเก่งจังเลย เยี่ยมเลย <laughs>
โอเคไหม ฟังพี่มิวฟังพี่มิวฟังพี่มิวนะทำท่าต่อไปตามรันนี่นะโอเคไหมพี่มิวจะพาเพื่อนใหม่ไปเดินโอเคไหม โอเคป่ะพี่มิวจะพาเพื่อนใหม่ไปยืดก่อนนะโอเคนะ
โมว่าจะวิ่งเป็นไหมโม
ทำตามนะพี่ไม้ดูนะดูนะท่าต่อไปพร้อม
แสดงยังไม่ถึงชั่วโมง
เดินเหรอต้นกล้าไปเดินกับพี่มิวเหรอไปเหรอครับต้นกล้าไม่ทำเหรอ ต้นกล้าทำไปก่อนก็ได้ไป กล้าทำกับพี่โอเคไหมน้ำโพไออุ่นมากับพี่มิวปะ
ต้นกล้าอยู่กับพี่ซันลูก
ไหนท่าไหนแล้ว พี่เฟยสลับขาลูก
พี่โมถ้าไม่ไหวก็เดินก่อนนะโมนะ โอ้เขาก็จะ
<laughs> อยากไปกับเขา อยากไปกับพี่ไออุ่น
กล้าหน้าไปเที่ยวเซ็นทรัลมาก่อนนะ
แล้วต่ำไม่มาเหรอตรง
อันไม่มาครับเป็นทำงานครับ
อ๋อ
เคลียร์งาน
พี่
ได้กี่รอบแล้ว
พี่รันนี่พี่รันนี่ไปก่อนเลยลูก
ได้กี่รอบ
ต้นกล้า
ปาด
ต้นกล้าให้พี่รันนี่กับพี่เรนนี่ไปก่อน
จอดเดี๋ยวสี่รอบเลยนะ
อ๋อต้นกล้าไปได้เหรอ
อ๋อต้นกล้าไปได้โอ้ยต้นกล้าก็เก่ง
นะพี่โอ้ยออกกำลังกายบ่อยผมจะ รอบหนึ่งได้จะเก่งแล้ว
ต้นกล้า
โต้งว่าตุนได้3 รอบวันนั้น เดินเดินไม่วิ่ง
เดินได้ไหมครับ
เดิน
อันนี้ก็ได้หนึ่งรอบเดิน
ครับครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบ้าง โอ้อากาศ
มันไม่กว้างเท่า
ใช่อยู่ครับ
เนาะใช่ไหมมันก็เลยดูไม่เหนื่อย
ดูทรงแล้วไม่น่าจะตรงนี้
อืม
สนามวิไลพละจะกว้าง
แต่มีมานานหรือยัง
น่าจะ3 ปีเลย4 ปีแล้ว
ใช่ไหมเออเออเออ
3-4 ปีที่สมบูรณ์ เห็นเขามาเตะแข่งฟุตบอลอุดรธานีลีกเลยนะครับ
อ๋อ
สนามนี้เขาใช้บ่อย
พามาทุกวันพ่อ เพื่อนจะได้ออกจากนั่นน่ะ
ใช่ครับ
จากเกมจาก โน้ตบุ๊ก
อยู่บ้านปลูกต้นไม้ช่วยแม่เย็นๆมา
ใช่ไหม
ได้เห็น ต้นกล้านี่แล้วมาเลยอยากมาด้วย
เออเออ
ให้มีกิจกรรมทำเรียน ว่าเด็กเราผมก็จะมาวิ่ง
อันนี้หลานครูสมใจ
โอ้ครับกล้าเลย นี่แน่โอ้โหกิ้งกล่องแก้ว
เยี่ยมโอ้ กิ้งกองแก้ว
ไม่เคยเล่นได้
โอ้อะไรเลย
กิงกล่องแก้ว
พันขา กระโดดพันขาเจ้าของ
วิ่งสลับขานี่ยากเลย เนาะ ต้องฝึกอยู่เลย
น้อยเขาสปริงข้อเท้าดีดี
เอาเร็วสู้ๆต้นกล้า
พี่โอไปเลยบ่
ต้นกล้าสู้ๆ
ไปถึงนู่นเลยโอ้ย
ไม่สู้เหมือนกัน
พี่สั่นเลย อุ่นเลย
อันนี้วิ่งไม่ชอบแต่เตะบอลน่ะได้เป็นชั่วโมง
เต้น
แต่ถ้าวิ่งไม่ไหว